สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพูดถึงหนังสือต่วยตูนพูดถึงนักเขียนทีมต่วยตูน ก็มีเรื่องที่อยากจะตั้งข้อสังเกตไว้นะครับแล้วก็จะนำมาซึ่งนักเขียนรับเชิญอีกท่านหนึ่งในวันนี้ หนังสือต่วยตูนไม่ใช่เป็นเพียงหนังสือรวมเรื่องตลกโจ๊กซึ่งก็ไม่ได้ว่ากัน แต่เรื่องราวที่อยู่ในต่วยตูนเป็นเรื่องที่น่าสนใจอ่านเพลินแล้วก็มีความรู้นักเขียนแต่ละท่านนั้นต้องเรียกว่าเป็นนักเขียนคุณภาพจะเขียนอะไรออกมาสักเรื่องหนึ่งจะต้องค้นคว้าจะต้องย้อนประสบการณ์ของตัวเอง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของเสน่ห์อาหารไทยซึ่งไม่ใช่แค่อร่อยติดใจคนทั้งโลก พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
รายการรักเมืองไทยยินดีต้อนรับพลเรือตรีการชาติเสนีสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ฐานเรือแน่นอนนะครับยศชัดเจน
ครับผม
ฐานเรืออาชีพด้วยนะครับนะฮะจบจากโรงเรียนนายเรือผมจบจากโรงเรียนนายร้อยวิถีทางเหมือนกันแต่มาเจอกันในเส้นทาง ของต่วยตูน ใช้นามปากกาอะไรครับเยอะมากนะครับนักเขียนมากนามปากกาจนผมจำไม่ได้เอาว่าในต่วยตูนเนี่ยใช้นามปากกาอะไรครับ
ถ้าเกิดเรื่องผีก็ใช้ชื่อเดิมครับพัฒนคุงพ่วงลาบหลายแต่สำหรับชุดสวนอาหารนี่นะครับ ชุดเกี่ยวกับอาหารการกินเนี่ยผมใช้พัดพันพงศ์พัตตะครับพัดที่แปลว่าภัตตาคารอาหาร
ครับ
ชื่อพ้องเสียงกับชื่อเดิมผมว่าพัด
ครับ ท่านแฟนต่วยตัวร้องอ๋อเลยอ๋อหน้าตารูปหล่ออย่างนี้เอง นี่เดี๋ยวในฐานะที่เป็นทหารด้วยกันเนี่ย
ครับ
ผมผิดหรือถูกไม่รู้แต่พวกผมทหารบกเนี่ยจะเข้าใจว่าทหารเรือเนี่ยทำกับข้าวเก่ง จริงไหมครับ
เออ มันจำเป็นครับเพราะอยู่คนเดียวไม่มีแม่บ้านไปด้วยครับ ออกทะเลนานครับจำเป็นครับ
เออโดยเฉพาะที่เขาเรียกจุมโพ่ใช่ไหมฮะ
เออแต่ทหารเรือ ใช้อีกคำหนึ่งครับ ฟังแล้วอาจจะแปลกๆนะครับ
อ่า ครับ
ทหารสูตกรรมฟังเป็นคำคลอดนะแต่ไม่ใช่ครับ
อ๋อสุดครับ ครับครับ
สูตกรรมเนี่ยแปลว่าชุมโพทหารบกเรียกชุมโพนั่นแหละครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าก็ทำกับข้าวเก่งเพราะว่าอยู่ในบนเรือนะวัตถุดิบก็ มีอยู่จำกัดและส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทที่แบบผมเคยลงเรือตอนฝึกนักเรียนเตรียมทหารต้องบอกว่ามันเป็นอาหารที่
ครับ
วัตถุดิบเนี่ยไร้รสชาติจริงๆเพราะต้องเก็บนานใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
นะฮะ นะแล้วก็ต้องกินกันอยู่7 วัน10 วันหรือเป็นเดือน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สูตกรรมเนี่ยก็คือแม่ยานางประจำเรือในเรื่องอาหารว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่นั่นแหละครับใช่ครับ
ครับ คุณการหรือพัดเนี่ยนะฮะต้องเล่านิดหนึ่งนะครับว่าเป็นทหารเรือ เป็นนักรบเหมือนผมเนี่ยนะฮะแต่อยู่กันบนละพื้นที่เนี่ยแล้วไปมายังไงถึง ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินอย่างไรถึงขนาดเขียนได้เนี่ยมันมีความเป็นมายังไงครับ
ก็ เป็นทหารนะครับแต่ว่าคุณแม่ผมอยู่ในตลาด ประตูน้ำครับ
อืม
เกี่ยวกับอาหารการกินในเรื่องเดิมนะฮะเดินเกี่ยวกับอาหารการกินเท่านั้นนะครับ ทำไปทำมาก็ได้
ครับ
เชลชิมจากอาจารย์หม่อมมา
อ๋อ
สองใบ
อืม
ผมก็เลยเอ๊ะ อาชีพเดียวก็เงินจากร้านนี่แหละครับส่งผมเรียนมานะ
ครับ อืม
แต่พอมีโอกาสว่างๆก็ลองเปิดอาหารร้านอาหารดู
อืม
แล้วมันเจ๊ง ผมก็เลยเอาความเจ๊งมาเขียนหนังสือขาย
อืม <laughs> เลยไม่เจ๊ง
ที่ตัวชอบใจมาก
ก็เลยอ่าเออ
ชอบใจมากว่าเนี่ย ไอ้ตัวใช้คำว่าเขียนแบบแซดโจ๊ก คือเอาความเจ็บปวดมาเขียนให้ขำได้แสดงว่า
อ่า อ่า
เป็นคนมองโลกในแง่ดี
ครับครับ
พี่ตัวเขาชอบมากก็เลยเขียนมาเรื่อยนะครับ ก็ ออกมาเขียนเรื่องบู๊มั่งที่บางกอกทานตะวันกลับมาเขียนที่พี่ต่วย
อืม อืม
ชุดสวนอาหารแล้วก็กลับมาอีกทีตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอาหารการกิน
อืม อืม ครับครับ ตอนนี้นะครับ คุณการครับบนแผงหนังสือเนี่ยโดยเฉพาะขออนุญาตเอ่ยนามสำนักพิมพ์มติชนเนี่ย
ครับ
ผมเพิ่งไปมาเมื่อวานนี้นะครับไปซื้อหนังสือนานๆทีก็แวะไปที
ครับ
ก่อนหน้านั้นรวมทั้งเมื่อวานนี้ก็ได้หนังสือเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน แต่ไม่ใช่ประเภทไปกินที่นั่นอร่อยที่นี่อร่อยเมนูเด็ดนะครับไม่ใช่ แต่จะเป็นเรื่อง ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอาหารการกิน คืออ่านแล้วก็ทึ่งนะครับ แล้วก็จะมาสอดคล้องกับ การอ่านของผมในเรื่อง อยุธยาซึ่งเป็นเมืองท่านะครับแม้จะไม่อยู่ติดทะเลเนี่ยนะเมืองท่าในยุคก่อนเป็นแหล่งรวมของอารยธรรมจะเรียกว่าทั่วโลกก็ได้มันส่งผลมาถึงอาหารอย่างไรบ้างครับเท่าที่คุณการค้นคว้าหรือจะยกตัวอย่างหน่อยก็ได้ไออาหารเนี่ยมาจากไหน
คืออย่างนี้นะครับ ถ้าตามประวัติศาสตร์หลักเนี่ย เขาว่า เราไปเริ่มต้นที่สุโขทัย นะตามประวัติศาสตร์หลักนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าตามประวัติศาสตร์อื่นๆประวัติศาสตร์ประกอบขึ้นมาเนี่ย
อืม
บางคนว่าเรามาจากทวาแต่บางท่านก็ว่าทวาเป็นมอญทวาราวดีนะ
อืม
นี่เรามาดูก่อนว่าทวากินอะไร
อืม อืม
แปลกนะครับคนตั้งนานน่ะแต่เรารู้ครับ เราอาจจะไม่เชื่อได้ว่า
ทวานะทอทหาร ไม่ใช่ชวานะ
ทวาราวดีครับ
ทวาราวดีโอเคครับเชิญต่อ
อยู่แถวนครปฐมแถว
อืมอืมอืม
ชายานั่นแหละครับ
ครับครับครับ
ปรากฏว่า เขาดูจากอิฐครับ อิฐนี่มาจากดิน
อืม อืม
แล้วมีแกลบผสม ก็เลยหรือแกลบมาดูว่าแกลบอะไรหาดีเอ็นเอของแกลบ
อ๋อ อืม อืมอืม
ครึ่งหนึ่งครับ เป็นข้าวเจ้า อีกครึ่งหนึ่งเป็นข้าวเหนียว
อืม
แสดงว่าข้าวเหนียวนี่ไม่ได้มีเฉพาะทางอีสานทางลาวนะครับ
ครับ
ทางใต้นี่แหละชุมพรนครปฐมเราก็กินข้าวเหนียวมาแล้ว
อืมอืม
แต่ผมไม่แน่ใจว่าข้าวเหนียวนั้น เป็นเพราะเป็นเอามาทำเป็นเม็ดหุงรับประทานหรือ เอามาทำเหล้าผมยังไม่แน่ใจ
นี่พูดถึงข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
ผู้
ทีนี้พอขึ้นมาถึงที่สุโขทัย อีกนิดนึง
ขอแทรกนิดหนึ่งเผื่อจะเป็นเกร็ดความรู้
ครับผม
ที่พัทลุงเนี่ยมีกะละแมอร่อยมาก
ใช่ครับ
กะละแมทำมาจากข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
นะ และเป็นอาหารพื้นบ้านผมไม่ถึงกับสืบค้นนะแต่ถามบอก ก็ทำกันมานานแล้วผม ขอยกเรื่องกะละแมพัทลุงมาสนับสนุนว่า คนภาคใต้กินข้าวเหนียวมานานแล้วเหมือนกัน
นานนะครับนานนะครับผมเข้าใจว่าข้าวเจ้าเนี่ยมาจากจีนนะ
อ๋อ
แล้วมาหาข้อมูลจีนเนี่ยมาปลูก
ครับ
แล้วมาพัฒนาขึ้นมาทีหลัง
อืมคนจีนเข้ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอะนะ
ก่อนนี่นั่นนะครับประมาณนะ
ครับ
ตั้งแต่ท่านเข้ามาก็นู่นแล้วครับทวาราวดีก็จีนก็เริ่มเข้ามาแล้ว
อืม อืม
ที่เรียกว่าเสียมหลอเนี่ยเสียนหลอเนี่ย
เส้นเหรอท่านซัมปะกงอะนะ
แล้วก็กลายเป็น สยามเนี่ยแหละครับคือเสียนนี่แหละ
ครับครับ
แต่ เขมรเรียกตามจีนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย
อ่าฮะอ่า
เพราะจีนเรียกเราว่าสยามก๊กอะเสียมก๊ก
ครับ ครับครับ น่าเชิญต่อครับ
ทีนี้พอมาถึงเอาที่เป็นแกง เห็นชัดๆนะแกงครั้งแรกที่พยายามค้นหานะฮะ
อืม
แกงเลียงครับ แกงเลียงเนี่ยลองดูเครื่องปรุงนะครับ
อืม
จะมีพริกไม่มีพริกเลย
อืม
เพราะยุคนั้นพริกยังมาไม่ถึงประเทศไทย
อ่านี่เป็นความรู้ใหม่ที่ผมทึ่งมากเลยนะครับอ่านเจอเมื่อไม่นานมานี้ว่าพริกไม่ใช่อาหารประจำชาติของเรานะฮะคนไทย
เดี๋ยวนี้เป็นนะครับแต่ก่อนไม่ใช่
โบราณไม่กินพริก
เครื่องแกงเลียงนะครับลองแยกมาดูดิครับ ทำน้ำพริกได้เลย
อ่า พริกมีพริกไทยหน่อยหนึ่ง
มีพริกไทยมีกระเทียมมีหอมนะนั่นแหละครับเอามาโขลกๆก็ทำน้ำพริกได้
อืม แล้วผักเป็นพื้นเลย
นะการปรุงรส
ปลา
ยังไม่มีน้ำปลาครับยังน้ำปลามาต้นรัตนโกสินทร์เอง
มันไม่ได้ถึง ปลา
ปลาใช่ครับ
เนื้อปลา
ปรุงรสด้วยกะปิ
อ่า
ปลาร้าคนไทยจะปรุงอย่างนั้นน้ำปลายังไม่มีครับ
อ่า
พริกเนี่ยเป็นของเข้าใจว่าโปรตุเกสหรือโปรตุเกสนะครับ
อืม
เอามาจากชิลี
อืมอืม
ก็คือประเทศชิลีเนี่ยมาจากอเมริกาใต้นี่นะครับ
เลยเรียกว่าชิลลี่นะ
ชิลีเราเนี่ยครับแล้วก็ตอนแรกผมไม่รู้เป็นพริกอะไรนะแต่ตอนหลังมันกลายพันธุ์เป็นพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูพริกอะไรเนี่ยกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะว่าเป็นของอเมริกาใต้คงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันกลายพันธุ์อยู่ในประเทศไทยเอง
ครับ ครับครับ แม้แม้กระทั่งมะละกอนะ
ใช่ครับ
ผมก็ไปอ่านเจอว่าไม่ใช่พืชพื้นเมืองของเรา เออแปลกดี
อเมริกาใต้ไหมครับ
สะดุ้งเลย <laughs> กินมาตั้งนานเลยยังไม่รู้
เรากินต้มตำนี่ไม่ใช่ของเรานะ
อ่า
ลองดูนี่นะครับ ต้นรัตนโกสินทร์นะครับ
อืม
ยำใหญ่ใส่สารพัด
อืม
วางจานจัดหลายเหลือตรา
อืม อืม
รสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นล้ำย้ำยวนใจ
อ๋อ
บางคนว่านั่นน้ำปลาญี่ปุ่นคือโซยุเอาโซยุมาใส่ยำใหญ่ไม่ได้เรื่องแน่ครับ
อืม <laughs>
น้ำปลามาจากญี่ปุ่นครับผมไปค้นดูว่าญี่ปุ่นนี่ทำน้ำปลาอะไรยังไงจากปลาอะไรมีอยู่ 3 จังหวัดเท่านั้นเอง
อ่า ครับ อ่า
น้ำปลาของญี่ปุ่นนะครับของเราโดยมากทำ เราให้เครื่องปรุงรสชาตินะ
อืม
เฉพาะเค็มนะฮะเฉพาะเค็มเนี่ยจากปลาร้าปลาเค็ม
อืมอืม
นะหรือกุ้งแห้งที่กุ้งแห้งเค็มๆเนี่ยใส่ไปในเครื่อง
อืมอืม
แล้วหรือกะปิน้ำปลามาทีหลังครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า ญี่ปุ่นล้ำย้ำยวนใจจะเป็นโซยุนะไม่ใช่
อืมอืม
ไปดูจีนเอาจีนก็ไม่มีน้ำปลาอีกมีทางใต้หน่อย
อืม
ก็ยังไม่รู้ว่าแต่เราได้เอามาจากเขาแน่เพราะก่อนหน้านี้ไม่มี
ครับครับ
น้ำตาลทรายก็ไม่มีนะครับ
อ่าอ่า
น้ำตาลทรายเนี่ยเกิดจาก เวียดนามไปเอามาจากฝรั่งเศสทีก่อน
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเครื่องพระราชบรรณาการที่มาถึง รัตนโกสินทร์เนี่ยสมัยรัชกาลที่3นะ มี น้ำตาลทราย10 หาบ
โอ้ของสูงเลยนะ
นี่เป็นของหรูหราเลยครับ
อ๋อ
เอาไปทำขนมครับ
อืม
สมัยก่อนไทยจะใช้ก็ใช้น้ำตาลงบน้ำตาลอ้อยน้ำตาลจริงๆน้ำตาลโตนดเนี่ย
อืม ครับครับถึงเรียกน้ำตาลเนาะ
เพราะ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะคิดถึงอาหารโบราณย้อนกลับไปเยอะเลย
ครับ
ครับผมมีอะไรไหมครับ
อ่าวันนี้พอเริ่มนี่ก็สนุกแล้วนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมนะครับเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ต้องเรียกว่าประวัติศาสตร์นอกตำรานะเพราะสมัยคุณการกับผมเป็นเด็กๆเราก็เรียนแต่เรื่องไทยรบพม่าอยู่นั่นแหละนะฮะ
ครับ
แต่เรื่องแบบนี้ไม่มีสอนในโรงเรียน
หาเองครับประวัติศาสตร์
แต่ว่า
ขืนสอนนะครับ ไม่ต้องเรียนเลยครับเพราะเยอะมาก
นะ
เยอะจริง
แต่ว่า แต่ตอนนี้ได้เอามาใช้นะซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยนะครับ
ๆ
นะฮะ อยากจะให้คุณการช่วยยกตัวอย่างตอนนี้ปูพื้นฐาน
ครับ
นะทบทวนความทรงจำว่า ไม่เพียงแต่วัด ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทย นะครับของสยามในอดีตที่ทำให้เราเป็นแหล่งรวมของอารยธรรมอย่างไม่น่าเชื่อ นะฮะมันยังเป็นที่มาของอารยธรรมด้านอาหารด้วย ผมว่าอันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะถามความเห็นว่าเนื่องจากว่า
ใช่
มันมาจากหลายแหล่งทั่วโลกแล้วแต่ละแหล่งนั้นก็จะมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมอาหารดั้งเดิมมันก็เลยใครมากินก็ชอบอ่ะฝรั่งกินก็ชอบคนจีนกินก็ชอบญี่ปุ่นกินก็ชอบนะฮะตะวันออกกลางมากินอาหารไทยก็ชอบ <coughs> มีส่วนไหมครับ
มีครับ มีอย่างมากเลยครับ
อืม
ยกตัวอย่างอาหารชนิดหนึ่งนะฮะ เช่นไม่ใช่อาหารไทยด้วย
อืม
มัสมั่น
มัสมั่นไม่ใช่อาหารไทย
เป็นของแขก
โปรดฟังอีกครั้ง
เป็นของทางตะวันออกกลาง
<laughs> อ่าครับ
นะมัสมั่นแกงแก้วตา แล้วเขาจะใส่ยี่หร่ายี่หร่าก็คือคนไทยเรียกว่ากะเพราควายฮะ
อืม อืม
กะเพรามีสามชนิดนะฮะกะเพราขาวกะเพราแดงกะเพราควาย
ใช่
นะ
ผมเพิ่งไปซื้อมาผัดปลาดุกทะเลนี่แหละ
ที่เรามาผัดกันอยู่ทุกวันเนี่ยกะเพราขาว
เอาไม่ได้
กะเพราแดง
ผมไปซื้อ
ผัดชีตามที่ตลาดอ่ะ
เจาะจงเลยว่าใบยี่หร่านะครับเขาก็หยิบมาให้ใบใหญ่ๆ
โอ้ใบใหญ่ๆครับ
ถ้าทางจะเป็นกะเพราควายอ่ะ
กะเพราควายนะครับนั่นแหละครับนะ
อ่าอ่า
มัสมั่นตัวเนี้ยจะรสชาติแรงมากไปที่นั่นเลยครับพี่สันติเสวิมลนะฮะแม่ช้อยนางรำแหละ
อืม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 เชื้อสายมอญเนี่ย
โต๊ะตะปูนั่นแหละตรงนั้นนะเชื้อสายโดยตรงครับ นั่นแหละอร่อยมาก
ครับครับ
นะ พอมาถึง แกงกะหรี่เห็นไหม
อืมอืม
นี่เคอรี่ไม่ใช่เราแล้ว แต่แกงกะหรี่ที่ดังที่สุดเป็นของญี่ปุ่นนะ
อืม อ๋อเดี๋ยวนี้ใส่ซองมาขายเยอะเลยครับ
ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยดังมากกว่าของทางตะวันออกกลางอีก
เออผมก็ซื้อมานะฮะหลานสาวก็ชอบทานมากซื้อเป็นถุงๆไอ้สำเร็จรูปมานะ
ครับ
แต่ผมแยกไม่ออกนะช่วยอธิบายหน่อยว่าไอ้แกงกะหรี่ที่เรากินนะจะเรียกว่ากะหรี่ไทยหรือมาจากแขกก็แล้วแต่กับกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
นะ คือข้าวก็ไม่ใช่แล้วครับเขาใช้ข้าวญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
แล้วก็
จะให้ดีต้องข้าวญี่ปุ่น
แล้วก็รสชาติเขาจะปรับให้อ่อนนุ่มและกลิ่นแรงน้อยลง
อืม
อย่าง ถ้าเผื่อแรงเหมือนที่ทางตะวันออกกลางกินนะ
อืม
ไม่ไหวแล้วครับผมมันแรงจัด
อืม
เราก็เลยซอฟลงมาแต่ตอนนั้นซอฟลงมาถึงญี่ปุ่นแล้วถ้าเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเขาดัง ต่างประเทศรู้จักเยอะแต่ถ้าเป็นมัสมั่นไทยแน่นอน
ครับ นิ่ม อืม
มาทางไทยเลยครับ
ผมอ่านพบว่าตอนนี้มัสมั่นกำลังติดอาหารฮิตของอาหารไทยนะมีส้มตำมัสมั่นรู้สึกจะมาก่อนส้มตำเลยซ้ำไป
ต้นๆครับ มีมัสมั่นต้มตำและ ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งเนี่ยมาเปิดรายการเลย
นะแล้ว แต่ต้มยำกุ้งเนี่ย เพิ่งไม่นานนะต้มยำกุ้งเนี่ย
ใช่ครับ
นี่เพิ่งเกิดมาไม่นานหรอกผมว่าประมาณสักไม่เคยถึง100 ปีอะ
อ่า
เอามันมาจากเนี่ยไม่
ทำไมคิดอย่างนั้นครับ
น้อยมากมันมาจากยำก่อนแล้ว
อ่า
เอาน้ำแกงใส่ลงไป
อ่าฮะ
ก็ถึงเรียกต้มยำ
อืม
สมัยก่อนคนไทยมีต้มส้มครับไม่มีต้มยำ
อ่าอ่าใช่ใช่
แม้กระทั่งกะเพรานะข้าวผัดกะเพราที่เรากินทุกวันเนี้ย
เดี๋ยวนี้ อืม
ผมว่าไม่เกินพ.ศ. 2500อ่ะ
อ
ประมาณนั้นแหละครับ
ืม
เอาอายุเท่าๆกันนะพี่นะ
ครับ
ถามจริงๆก่อนพ.ศ. 2500เนี่ยเคยกินกะเพราป่ะเนี่ยที่ราดข้าวอยู่วันเนี้ย
ผมไม่น่าจะเคยนะ
มีตามงานวัดอะแต่ใส่ถุงไอใส่ถั่วฝักยาวเยอะ
ไม่มี อ่า
ๆแล้วก็ผัดกันมากินไข่ต้ม
เออนี่ เขาให้พัก
ไอ้ที่กินทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับ
เขาให้พักนิดหนึ่งผมทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะ
ครับผมครับครับครับ
คุยกันวันนี้สนุกมากเลยแล้วผมนึกถึงความเข้าใจของคนรุ่นเราอะนะแล้วก็เพศชายอย่างพวกเราเนี่ยว่า
ครับ
คนที่ทำอาหารอร่อยเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพวกขี้เหล้า
เอไม่แน่ใจนะ
นะ ผมได้ยินมาอย่างนั้นนะแล้วก็เจอกับตัวเองบ่อยเลยก็ ความเป็นมาผมพยายามที่จะค้นคว้าภาษาผมนะก็คือว่า ตั้งวงเล่าตามบ้านสมัยก่อนนะมีนอกชานมีครัวเนี่ย พอสัก4-5 ทุ่มแม่บ้านก็หลับแล้ว แต่เพื่อนยังไม่กลับ เหล้าก็ยังเหลือนะที่พูดนี่ไปชวนคนกินเหล้านะครับ ทำไงล่ะไอ้เจ้าบ้านก็เข้าครัวสินะจุด เตาอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่เนี่ยเท่าที่จะหาได้ แล้วมันก็ต้องออกรสจัดๆก็เลยกลายเป็น
ครับ
ที่มาของ ความเชื่อว่าพวกขี้เหล้าเนี่ยขออภัยนะที่ใช้คำนี้ขี้เมาก็ได้อะนะมักจะทำกับข้าวเก่งผมว่าเผลอๆใบกะเพราเนี่ยจะมาจากคนขี้เหล้าก่อน 2,500 พักสักครู่ครับ
ครับผมครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ฟังจากคุณการเล่านะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมก็จะเห็นภาพแล้วว่า อาหารไทยหรืออาหารที่เรารับประทานทุกวันเนี่ยเราก็เรียกได้เต็มปากว่าเป็นอาหารไทยนะก็จะมีที่มาหลากหลายสอดคล้องกับอารยธรรม และว่าอันที่จริงก็เหมือนกับที่ผมเคยได้ยินนักประวัติศาสตร์เขาถกกันว่าคนไทยแท้ๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ยังมีไหม แล้วในยุคโบราณเนี่ยคนไทยแท้ๆเนี่ยเราจะถือที่ไหน บางคนบอกสุพรรณ นะฮะแต่คนกรุงเทพบอกไม่ใช่พูดเหนือแต่คนสุพรรณไปถามเขาก็บอกกรุงเทพนั่นแหละพูดเหนือ เพราะฉะนั้นขออนุญาตย้อนถามนะครับคุณการว่า ช่วยยกตัวอย่างอาหารไทยที่เรียกว่าแท้ๆเลยนะ ยกเว้นไข่ต้มแล้วกันนะอย่ายกไข่ต้ม มีอะไรครับอาหารไทยแท้ๆเลยเนี่ย
น้ำพริกครับ
น้ำพริกนะฮะแต่ว่าพริกก็เพิ่งมาจากชิลีน่ะ
น้ำพริกครับ อ่ะ น้ำไม่ใช่น้ำพริกโบราณครับ
อ้าวเหรอเป็นไงครับ
น้ำพริกโบราณครับ
มาด้วยท่านผู้ชม
ไม่มีพริกนะครับ
ฟังให้ดีนะครับเผื่อจะไปทำรับประทานบ้าง
ใช้พริกไทยแทนครับ ใช้พริกไทยแทนถั่วฝักยาวมาจากอินเดีย ถั่วพืชนึกนะฮะ ถั่วที่พื้นฐานที่สุดผักนะพื้นฐานที่สุดนะฮะ
เดี๋ยว
ถั่วพลู
ถั่วพลูนี่ของเราเองเลยเหรอ
ของเราครับอยู่ในย่านนี้ครับ
อ๋อ
ถั่วของจะไม่ได้กระดูกเลยนะ
ซึ่งเป็นอาหาร วิเศษอย่างหนึ่งนะครับของตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกอ๋อทับถั่วพลูเนี่ยนะ
ถั่วพลูเนี่ยนะครับของไทยแน่ๆนะ
ของ ฝักยาวมาที่หลัง
เนี่ย ครับดูเครื่องแกงเลียงไว้นะครับ เครื่องแกงเลียงเนี่ยมีแต่ของไทยล้วนๆเลย
แกงเลียงนี่จะถือได้ไหมว่าเป็นอาหารไทยแท้แต่โบราณ
แท้เลยครับแท้ตั้งแต่สุโขทัยเลยครับ
เอาล่ะชัดเจน
ไม่มีตัวอื่นปนเลยครับนะ
ครับ
ยกเว้นว่าแกงเลียงเนี่ยดันนะแครอทไปใส่นะไม่ใช่นะอันนี้มันเพี้ยนทีหลัง
อันนี้แต่ไม่ว่ากันนะอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ
แต่พื้นฐานเดิมมาใช่เลยครับ
เออนี่
ปรุงรสด้วย กะปิ
อ่าก็
มาเผาก่อน
ของแท้
นะบวบของเรา
ครับ อืม
บวบที่ใส่ไว้นะ
อืม
แล้วก็ ถั่วพู
อืมตำลึง
ตำลึงแล้วก็กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งแล้วก็เดี๋ยวนะใบแมงลักนี่ขาดไม่ได้เลยนะ
เป๊ะเลยครับ ใช่ครับเป็นของเรา
บ้านผมเนี่ยถ้าทำแล้วไม่มีแมงลักนี่ผมโกรธเลย
ใบแมงลัก โบราณสุดแล้วครับเอาได้ดูด้วยภาชนะฮะ
อ่า อ่า
คนไทยเนี่ยมีแต่ปิ้ง
อ่า
นะภาชนะต้องเป็น ดินเผา
อ่า
ถ้าต้มใส่ลงไปในหม้อดินเผานั่นแหละของเรา
อ่า
ถ้าเป็นกระทะนะฮะแกงอย่างต้มยำเนี่ยมันเขาเรียกแกงในกระทะ
อืม
อย่างเนี้ยจีนครับกระทะเหล็กเป็นจีน
เออ อ่า
เพราะจีนเขาใช้กระทะเนี่ยคนไทยไม่ใช้กระทะแล้วครับใช้
อ่า อ่า
หม้อดิน
อ่าเพราะเราต้มเป็นหลักเนาะ
ใช้ต้มเป็นหลัก
แกงต้ม
ต้มกับปิ้งครับของเราจะต้มปิ้งกินง่ายๆ
อืม ผมไปอ่านเจอ
ทั้ง
ว่าอาหารทอดเนี่ยเพิ่งเข้ามาคนจีนเป็นคนเอาเข้ามานะ
ครับหลังจะมีกระทะก่อนครับ
อ่า
ต้องมีกระทะก่อน
อืม
ทางอาหรับเคยบันทึกไว้นะครับว่า คนไทย กินข้าวเฉยๆ
อืม
แค่หุงให้สุก ที่เราเรียกว่าสวยนะ
อืม อืม
เพราะว่าทางตะวันออกกลางนะเขาที่เรียกว่าตุรกีเนี่ย
อืม
เขาจะ หุงแล้วใส่เครื่องเทศ
อืมอืมอืม
หรือมีกราบเพเรือชมเครื่องข้าวหวานนะครับ
อืม
ข้าวหุงปรุงอย่างเทศ
อืม
ชัดเจนเลยครับแบบเป็นหุงที่มันก็มีหุงแบบไหนอีก
อืม อืมอืม
แบบอินเดียแบบตะวันออกกลางแบบอีกเยอะครับหรือหุงแบบทางใต้เราที่ใส่ขมิ้นอย่างเดียวก็ได้
อืม
แต่คนไทยเดิมนะข้าวขาวดื้อๆเลย
อืม อืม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 
เขาทางตะวันออกกลางค่อนข้างจะแปลกใจว่าเราหุงข้าวไม่ปรุงเลยเป็นข้าวขาว
ครับ ครับ
แล้วเราก็มากินกับปิ้ง
อืม
เนี่ยปลาเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ไทยจะไม่กินสัตว์ใหญ่
อืม
ถือเป็นบาปเป็นกรรม
ครับ
อย่างมากที่สุดแค่ไก่
อืม
ปลานี่ปกติ
อืม
แต่สัตว์อื่นทั่วๆไปเนี่ยเราก็กินกันทั่วแต่หมูควายวัวเนี่ยไม่แตะเลย
อืมอืมอืม
เคยมีประวัติศาสตร์ไว้ว่าในอยุธยามีร้านขายหมูเพียงร้านเดียวอยู่ในย่านคนจีน
อ๋อ
แสดงว่าคนไทยไม่เคยกินกัน
ท่านผู้ชมครับเสียดายจริงๆเวลาจำกัดนี่ แต่ที่อยากจะปิดท้ายก็คือว่านี่คือเสน่ห์ ของต่วยตูน แล้วก็นี่คือ ด้านหลักของต่วยตูนไม่ใช่เพียงแต่ล้อมวงเล่าเรื่องสนุกนะครับพี่ต่วยนะของเราเนี่ยบอกไว้ คุณการคงอย่างทันที่บอกว่า การเมืองไม่ยุ่งการมุ้งไม่เกี่ยวเอาแต่ขันลูกเดียวแต่เป็นขันที่มี Background และนี่แหละครับคือสิ่งที่ถ้าจะพูดในเชิง อะไรล่ะครับประชาสัมพันธ์ ก็คือ ทุกอย่างในบ้านเมืองเราเนี่ยล้วนมี story ทั้งสิ้นหยิบขนมมาชิ้นหนึ่งหยิบพริกขี้หนูมาชิ้นหนึ่งคุณการเล่าได้เป็นเรื่องเป็นราวหาอ่านได้จากต่วยตูนแม้จะบอกว่าเท่านั้นก็เดี๋ยวจะเกินความเป็นจริง วันนี้ขอบพระคุณคุณ การพลเรือตรีการชาติเสนีมากครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับแล้วก็ลาท่านผู้ชมด้วยกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ